มียักษ์สองตัวอาละวาดอยู่ในภูเขาทอง แล้วก็ พระพุทธเจ้าอ่ะรู้ว่ายักษ์อ่ะจะมาหาอาหารที่นี่ อ่าก็เลยแบบมาดักรอที่ถ้ำตรงนี้แล้วปรากฏว่าพุทธเจ้าก็ปราบยักษ์โดยการที่แบบเหมือนกับว่ายักษ์อ่ะจะจับพระองค์กินยังไงก็จับไม่ได้แล้วสุดท้ายยักษ์ก็เลยยอมแล้วก็เปลี่ยนมานับถือบวรพุทธศาสนา
แสดงว่ามาจากไอ้นี่ป่ะตำนานพระเจ้าเรียบโลกป่ะ
นี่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  นี่นี่นี่
อ่า
แล้วก็มีมีช้างสองตัวถือดอกบัวและธูปมากราบไหว้
เหรอไอเต่าไอเต่า กินค้างคาวแบบสุดๆอ่ะ
ได้
กล้าเข้าป่ะเราอ่ะ โอ้โห รอยพระที่นั่ง ใช่นี่ก็คือเป็นที่เขาเชื่อกันในตำนานว่าแบบพระพุทธเจ้ามานั่งนี่ เรียกเป็นรอย
ที่พี่โบเล่าละเอียดมาก
อะไรอย่างนั้นมั้งเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
รอยที่พระพุทธเจ้านั่ง
อ๋อตรงไหนตรงนี้เหรอ
นี่เขาก็ตรงเนี้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
เนี่ยเหรอ เนี่ย
คือหลวงหลวงปู่มั่นท่านก็อยู่ในนี้
ไหนคือประตูลอดบาป
อยู่ข้างในค่ะ
มัน
ซึ่งแน่นอนว่าคนบาปจะเข้าไม่ได้
คือไม่มีใครก็ได้เป็นก็บาปหมดเลย
ใช่ใช่
มันน่าจะแบบว่าเขาเรียกว่ามันน่าจะโถมทับถมไปแล้วครับพี่
เนี่ยเหรอ โอ้
เขาจะมองข้างบนสวย
ที่มีวัด
ใช่
หลวงหลวงปู่มั่นมา
ยักษ์ยักษ์
ฮะ ก็เพราะว่าเป็นที่หลวงพ่อเป็นมีคนเคยมาใช่ไหมใครนะ แล้ววันนี้คืออะไรอ่ะ
พี่อยากรู้ว่าหลวงปู่มั่นที่วัดปทุมอ่ะที่เขาจำลองที่มันเป็นถ้ำคือถ้ำที่ไหน
โอ้
ที่ผมนั่งสมาธิตรงนี้
<laughs>
ที่นี่ใช่ที่ที่หลวงปู่มั่นมายกเป็นพระอรหันต์
อ๋อก็บอกเอง
อ้าวหมายถึงว่า here right here
มันก็มีแค่นี้เนาะไม่แบบมีอะไร
ประตูลอด
มาข้างบนเลยไปดึงออกข้ามเลย
อะอะไรนะอะอึ้มเหรออะอึ้ม อึ้มเราว่าไง
อ่ะอึ้มเล่าว่ายังไงนะคะ
มันต้องมีอะไรแน่ๆพี่บีพูดมา ให้เวลาห้าสิบ
ล้อมหน้าล้อมหลังเร็ว ล้อมไว้
เดี๋ยวพวกหนูเป็นคนข้างบ้านไงคะหนูเป็นคนข้างบ้าน
ไม่ให้ออก
พี่บีพูดมาเลยพูดออกมา
กดดัน
พี่บีคะ
ใช่
พี่บีที่นี่มียักษ์ใจดีไหมคะ
ต้องใจดีด้วยเหรอ
ต้องใจดีใช่ โอ้ใจไม่ดีเลยเหรอ
มีใครเข้ามาแล้วกลัวไหม
ใครกลัวยกมือขึ้นสารภาพ
หมู่มั่นตั้งใจเด็กแค่
เขากลัวเลย
พี่บี พี่บีจะให้ทำยังไงนะ
ไม่
เจอ
ไม่ไม่ได้ทำอะไร
เจอคนกลัวแล้วเราจะทำไงต่อ
คุณแต่ละ
ใช่
พี่จดบอกว่าเขาแบบเคยไปที่วัดหลวงปู่แหวนแล้วเขาบอกว่าที่นั่นอะดูสงบไม่น่ากลัวแต่ที่เนี่ยดูสงบแต่น่ากลัว
วังเวง วังเวง มันต้องมีอะไรอยู่
มียักษ์ไง
อยากให้เป็นมันมากเลยไม่เป็นมัน
ขอหนึ่งเรื่อง
ทำไม
มียักษ์ไง
ให้พี่พูดอย่างนี้หรือเปล่า
เขาพยายามทำให้เราพวกเรากลัวเหรอ
ก็คือว่าจะมี เปรตหรือเปรตหรือยักษ์เปรตตนหนึ่งที่เขาอ่ะ
มีเปรตอยู่เนี่ย เนี่ยรู้ไปหมดรู้หยุดหยุดเอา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 ไป
จะ ไม่พูดก็ได้
ไม่พี่บีทำไมไม่ให้เป็นผมคืออะไรอ่ะ พี่พูดอย่างนี้ผมก็เอาละ
โอ้ยคันหู
แล้วเขาไปแล้วเหรอเขาลงมาแล้วเหรอ
ยังค่ะรอพี่บีอยู่
อ้าวไม่มีใครเล่า
เหงาเลย
ไม่ไม่เดี๋ยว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 ให้
มีพระมีพระเคยมาอยู่นี่ชื่อพระมหาบุญ พระมหาบุญมาอยู่นี่แล้วก็เขาออกไม่ได้เพราะว่าแบบมีเปรตยืนอยู่แบบขวางเงี้ยก็เลยออกไม่ได้กลัว ต้องรอแบบจนข้ามคืนอะไรเงี้ยถึงจะออกไปได้แล้วก็ไป เออรู้ว่าพิกัดอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปหาหลวงปู่แหวนหลวงปู่แหวนก็เลยบอกว่าเขา เปรตที่เขาอยู่เนี่ยเขาไม่ชอบแบบคนขี้เกียจอะไรเงี้ย
อยากอยากให้ปฏิบัติ
ใช่
นี่ไง
ไอ้เต่าเลยออกเลย
คนนี้ไง ใช่พอดีเมื่อกี้เขาถามแบบ
ไปไปฮะไปฮะ
กันให้สินะ
ลงยังไงวะ
ลงได้ลงได้ ลงตรงนี้ได้อยู่นะปะสไลด์มา ไม่เนี่ย ลงตรงนี้แล้วก็เข้ารู
เฮ้ยพี่ระวัง
แย่ เนี่ย
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะ
อะไรอ่ะ
แมงบ้งอ่ะ หนอน
อ๋อก็แค่แค่แค่มาตามตอนที่แบบหลวงปู่มั่นพอบรรลุเสร็จแล้วไปไหนท่านก็มายืนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อะไร
หลวงปู่มั่นบรรลุเสร็จแล้วก็มายืนอยู่บนนี้
ก็เหมือนมาพิจารณาตรงนี้ตรงนี้อยู่ ไปไปไป
เข้าใจภาษา
สวยไหมอ่ะ วันนี้สวยไหม โอ้ย
อ๋อหมายถึงว่าจากข้างล่าง วันหลังถ้าคือแบบก็พูดกันดี
ทางถ้ำอันนี้เป็นลมไปแล้วเหรอ
อ๋อคือท่านอ่ะ
พี่บีบีไม่หมดไง
ท่านขึ้นมา
บอกให้ขึ้นมาไม่มีคำว่ารีบ
ไม่มีคำว่ารีบ
ฮะ ไม่ในถ้ำในถ้ำตรงนี้มันมีทางขึ้นมาใช่ ก็ขึ้นมาเนี่ยขึ้นจากในถ้ำขึ้นมานี่
แล้วตรงปากวัดป่าฟางคือที่พี่บีเคยบอกนี่มันต่างยังไงกับที่นี่
เอ้าไม่แต่แต่ละที่มันทำไมต้องมีที่เดียวอ่ะ อ่ะก็ท่านแบบอย่างที่วัดปทุมท่านเป็นอะไรนะ
สกิทา
เออเอออะไรประมาณเนี้ย
แสดงว่าตรงนี้ลงไปถ้ำได้เหรอคะ
โอ้
ก็จะลงง่ายกว่านี้ป่ะคะ
อ๋อใช่
ถูก
พี่ครับมันคือรูใช่ไหมมันคือรูที่พี่บีชี้ขึ้นมาป่ะก็คือรูตรงปล่องนี้ป่ะ
ไม่นั่นมันเป็นทางที่แสงมาลงถึงมันก็น่าจะอยู่แบบแถวยอดๆนี้มั้ง
โอเค
ยังไงนะคือขึ้นมาแล้วไม่รู้ว่าตรงไหน
เพราะอันนี้แรงมากอะไรนะขึ้นมาแล้วเรื่องไหนอะไรนะ
ขึ้นมาทำไมนี่ มันก็อยู่ตรงนี้แหละ
เออแล้วก็ขี้เกียจลงแล้วเนี่ย
โอเคพี่แล้วท่านบรรลุแล้วท่านขึ้นมาทำอะไรมั้ง
ก็เหมือนแบบเหมือนคล้ายๆตอนพระพุทธเจ้าแบบบรรลุเสร็จแล้วก็มานั่งมายืนเดินจงกรมพิจารณาธรรมอะไรอย่างนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยอยากลงลงได้นะหาทางลงเอง
ถามคำเดียวเลยค่ะอันนี้มันสั้นกว่าตรงนี้ปะ
ไอไอสั้นอะมันสั้นกว่าอยู่แล้ว
จริงปะ
จริง
โอเคลงได้ได้ตรงนี้ไม่โคตรไกลเลยเอาไหม ลงถ้ำกัน
บ้า ใจเย็นแหม่ม
มันไม่มีทางให้คนปกติลง มันเหมือนแบบปากมันมันปิดอะ
เป็นคนมีศีล
อะไรลองลองลอง
ศีลไม่ว่าปกติไง
คนตั้งครรภ์และคนชราหนูเป็นคนมีศีลปกติของหนูคนเดียวของคนอื่นหนูไม่นับ
ทุกอย่างมันอายตนะทั้งหมดเนี่ยมัน
ที่เขาใจ
มันน่ากลัว
สัญชาตญาณคนอยู่คนเดียวมันจะ
แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราอยู่คนเดียวก็ได้
มันยังไม่คนเดียวนะ
ขี้เกียจไงมันนอนได้ดูทีวีได้
พี่จะกวาดน้ำเหรอ
พี่จะกวดน้ำให้
ไม่ไม่บอก มีใครมีน้ำขวดใหม่ไหม
เขาถึงกลัวเรามาแย่งที่อยู่เขาทำไมเขาถึง
หมอโบชอบคนที่เกียจนะ
มองมาทำไมตรงนี้
ทำไมเขาถึงทำไมเขาถึงต้องส่งความอึดอัดมาให้เราทำไมเขาถึงไม่ยอมไปไหนสักทีทำไมเขา
ถามถามถามรัวมากเลยนะ
เออ
เฮียบอกว่าไปเดินลงไป
ด้วยนะ
มันเขาของเดียวถ้าสมมติคนทำเราทำ
พี่มาอยู่ดิพี่มาอยู่ดิ
เราคนทำได้น้อย
มาอยู่มาอยู่มาอยู่
เขาเปรตก็ต้องขอไม่ใช่ใช่ไหมถ้าเขาว่าคนทำทำน้อยเขาก็ได้
เปรตคืออะไร เปรตแปลว่าผู้จากไปเฉย
ไปแต่เขาไม่ไป
อ้าวแล้วทำไมคนถึงบอกว่ากลายเป็นเปรตล่ะคะและทำไมเขาไม่เป็นผีธรรมดาถ้าในเมื่อเขาแปลว่าผู้จากไป
ๆแต่ว่าคือความหมายของคนไทยอ่ะเขาเอามาใช้ก็เป็นแบบหิวโหยยังไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยมีไหมมีน้ำไหม
มีเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
บ้านนั้นเคยเป็นอะไรมาก่อน
บ้านตรงนี้เหรอ ใช่มันเคยเป็นแบบที่ที่เออลูกศิษย์ครูบาอาจารย์คนมาอยู่เขาก็เลยมาทำ
ต้องมีบางคนที่
ใช่
ผิดประหลาดใช่ปะ
ใช่ไม่ไม่ลงกันเหรอลงก่อนก็ได้เดี๋ยวก็ไล่ลงเหนื่อย ก็มีก็มีไอ้ถ้ำใช่ไหมมีนู่นนี่นั่นมีอะไรกัน
มีตรงนู้น
แล้วจุดจุดชมวิวที่เป็นลม
เออเป็นลมจริงเป็นลมจริง
เออแล้วเราไม่ไปอุโบสถเหรอ
อ่ะสวยมากพระอุโบสถไม้
ไปได้
จะเปิดเปิดอยู่ไหมมันเป็นพระพระพุทธรูปสีขาวนั่งสมาธินั่งขัดสมาธิ
เคยมาเหรอคะทำไมถึงรู้ ทำไมถึงรู้เคยมาเหรอคะ
ไปต่อไปต่อยังไม่จบครับยังไม่จบ
เอาเพื่อนร่วมไปด้วยบน
เหมือนเหมือนประมาณว่าเขาอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์แล้วแต่ยังเป็นเปรต
เอ้าไม่เกี่ยวนี่ ทำไมอ่ะอยู่ใกล้ไม่ใกล้ไม่เกี่ยวเลยเป็นได้หมดเลยไม่เห็นแปลกเลยเลย จริงๆจริงๆเปรตอ่ะแปลตรงตัวผู้จากไปเฉยๆคือมันเป็นคำที่บอกว่าแปลว่าคนตายแล้วเฉยๆไม่ไม่ได้มีอะไรเลย
ที่เขายึดติดตรงนี้เขายึดติดอะไรครับคุณ
ไม่แบบคือหมายถึงว่าไอในความเข้าใจของคนไทยคือภพภูมิเหล่านี้เปรตเลยไม่ได้แปลว่าผู้จากไปไงเปรตเหมือนแบบผู้ที่แบบอยากหิวโหยมีความปรารถนาสูงๆอะไรอย่างงี้เฉยใช่ไหมนั้นไปก็เลยแบบ มีความ อยากอะมีความปรารถนาแต่ว่าตอนอยู่ก็ไม่เคยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบางทีคนที่แบบอยู่ใกล้อยู่วัดอยู่กับครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีงานบุญอะไรก็ไม่เคยร่วมไม่เคยอะไร ไม่เคยไม่เคยทำบุญเอออะไรอย่างเงี้ยแต่มีความแค่อยากเฉยๆยึดครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยอย่างเงี้ยก็แบบเออเป็นสถานที่ดีๆครูบาอาจารย์มาบรรลุธรรมอะไรเงี้ยก็หวงอะไรเงี้ยแล้วก็ใครมาก็แบบไม่ได้ต้องอย่างงู้นต้องอย่างงี้อะไรเงี้ยแต่ตัวเองไม่ได้รับความ แบบชุ่มชื่นฉ่ำเย็นอะไรจาก ครูบาอาจารย์เลยอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นก็ต้องรอให้คนมาโปรดซึ่งพวกนี้เขาก็ทิฏฐิสูงใช่ไหมมันไม่ใช่ใครมาโปรดก็ได้เงี้ยแบบไม่ชอบคนนี้ไม่ใช่ก็ไม่รับอะไรเงี้ย มันก็คือยึดแต่ละอย่างแหละไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่อย่างที่ตะกี้เนี้ยสมมติอย่างนาคเงี้ยนาคก็ยังเป็นคนทำบุญเนาะแต่ว่าทำบุญแล้วอาจจะแบบว่าอยากได้หน้าได้ตายึดติดในบุญยึดในครูบาอาจารย์ก็โอเคเข้าใจได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังทำอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนกับคนก็เราเราก็เลยเชื่อว่ายังมีแบบสมบัติยังมีอะไรอย่างนี้อยู่ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็ยังโอเคมีฤทธิ์มีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าต่างกับเปรตที่ไม่มีอะไรหิวโหยแล้วก็รออย่างเดียวเพราะถึงเวลาตอนอยู่เนี่ยไม่เคยให้ไง ไม่เคยให้เพราะฉะนั้นตอนตอนไม่อยู่ก็แบบเหมือนรอคอยขออย่างเดียวอ่ะไม่เคยต้องรอให้คนเอามาให้ไม่งั้นก็ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ เขาก็ว่ากันอย่างนั้นอะไรเงี้ย
สรุปให้หน่อยว่า นิสัยคนแบบไหนที่แบบ ทำไปแล้วมันจะกลายเป็นเปรต แบบไหน
ก็ไม่เคยให้จะเอาอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็ยึดเอาไว้อะไรเงี้ยอีเด็กเปรต
จริง เก็บ
แล้วเขาโกรธทำไมที่เราเรียกเขาว่าเปรต
ไม่โกรธเลยไปโกรธเลยเขาไม่สนใจเราอยู่แล้ว มันขึ้นอยู่ว่าเราไปทำอะไรในสิ่งที่เขายึดหรือเปล่าใช่ไหมสมมติว่าเขายึดติดในถ้ำนะสมมตินะเขาติดนี่เป็นที่ที่เขาดูแลอย่างเงี้ย ใครไปทำอะไรที่แบบเนี่ยเขาก็ไม่ชอบแค่นั้น แต่ว่ามันยุคมันเปลี่ยนแล้วมันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรแบบขนาดนั้นหรอกเพราะว่าความเจริญเข้ามาอะไรเข้ามามันก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
แสดงว่าเขารับได้อย่างเดียวเขาให้ไม่ได้เลยตอนเป็นเปรต
ใช่แล้วก็มันเหมือนคนเราที่แบบเราเรื่องมากกับผู้ให้ใช่ไหมเราก็จะเป็นผู้รับที่ไม่ดีอะไรเงี้ยก็ก็เนี่ยเหมือนเขาก็เลือกไงอืมอุตส่าห์แบบเขาให้ยังอุตส่าห์จะเลือกอีกอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เขาไม่รู้ตัว หรอคะ
รู้แล้วไงอ่ะ คนเราไม่บางทีเรายังไม่รู้ตัว <laughs> ใช่ไหม เราก็คิดว่าเราเออเราทำอะไรเราแบบบอกครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่รู้ว่าคืออะไรเลย
แสดงว่ากะการทำด้วยใจที่มันเป็นบุญที่มันชุ่มชื่นอะไรมันก็สำคัญเหมือนกัน
เอาเวลาเวลาเราเป็นคนทำบุญใครทำคนนั้นได้ถูกปะมันไม่สามารถที่จะทำแทนกันได้หรือแบบโยนให้ได้อย่างเงี้ยว่าทำแล้วมันก็เกิดความชุ่มชื่นหัวใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> นั่งตากลมอยู่
เออบางมัน
<laughs> มันสาขึ้นไปนะเว้ย
พี่บีหมายความว่าคนที่ขึ้นไปแล้วแบบเขากลัวนั้นเขาไม่ชอบคนแบบไหนครับ ขี้เกียจเนี่ยเหรอ
แรง
ไม่กล้าพูดเลย
ไม่ต้องพูด
เบา
โอเค
เพราะคนนั้นน่ะคือพระมหาบุญ
โอ้
พูดทำไมจะบ้าเหรอ
ๆใคร
จริงเหรอขอ
เข้าใจแล้ว
search เลย
พระมหาบุญคือใครอะ พระมหาบุญคือ
ขอประวัติ
ไม่รู้เราไม่รู้เรารู้แค่ว่าเป็นพระที่แบบก็อยู่แบบเหมือนเป็นหนึ่งใน เนี่ยหนึ่งในเป็นศิษย์แล้วกันเนาะศิษย์ก็มีเยอะแยะศิษย์เป็นหนึ่งในศิษย์ของหลวงปู่แหวน แล้วมาปฏิบัติอะไรเงี้ย
แล้วเขาขี้เกียจด้วยเหรอ
ไม่หรอกบางทีแบบไม่แหมคนมันต้องจริงจังอะไรขนาดนั้นใช่ป่ะเขาเป็นพระไปเขาไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก
แต่เขาไม่ชอบไปเฉย
ไม่ใช่ไม่ชอบเฉยไม่ถึงว่าเข้าไปแล้วก็ไม่ได้เอาจริงจังจะเป็นจะตายอะไรขนาดนั้นไง
อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเค
เขาก็เลยกลัวแค่นั้น
ชื่ออะไรนะคะพี่บี
พระมหาบุญ
อ๋อที่พี่บีถามในถ้ำอ่ะ
น่าจะเป็น
คืออย่างน้อยถ้าบวชแค่สิบพรรษาก็เป็นพระมหาละ
มาหาได้
มหาโป้ โป้เป็นมหา
รู้แต่จำไม่ได้ ได้ปะ
อ๋อแล้วคือพระมหาบุญเขาตายแล้วเขาก็มา
ไม่ตาย
อ๋อ
ไปถึงตอนไหนในถ้ำไม่ได้ตายในถ้ำ
ไม่หมายว่าไม่ได้ที่อื่นแต่เขาก็มาเป็นคนนี้
ใช่
อุ้ย
แสดงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
นะ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขามาโผล่ที่นี่
ใช่เขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
รู้
ไม่แต่เขาเล่าให้ฟังด้วยว่าเขาไปวัดหลวงปู่แหวนมาก่อนแล้ว
อืม
แต่เขาชอบที่นั่นมากกว่าที่นี่
ค่ะ
ไปกันเถอะ
ขอบคุณครับ
ไป
อืมอืม
ใครจะมาแล้วอีกสิบนาที